ายเนี่ยเด้อยามเธอไปจึกกะอาจึกกะอา นี่ละวะพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาไปใส่กะมวน มันร้อนมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้เศร้าเฮาสีเขาเรือนหอ เรื่องไปในงานบันดังสะทางสันหลังข้างเฮือนกวนไอ้สาโทกอกสะเทือนขึ้นนี่เสร็จเขาแท้ๆละน้อง เขาคงสีขันเขาคงสีย่องจนกองก็เหยาะนอแต่สีเฮ็ดกันโลดเท่าว่าอยากขึ้นภาพให้บาดใจ ไอ้สุขให้สันมันเอาบุญเอลสาเด้อซ้ำใบได้ขึ้นสวรรค์สันได้อื่นไอแน่เด้อยามเธอมีแหงขึ้นฮอตไอแน่เด้อยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คืนหอดแฟนเก่า ที่เคย อาเอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์นับเขา เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหงเจ้าเบ้าเงินหนาหน้าตากาลอบานหลังท้องบังใจน้องมันแผ่บางบางถึงเงินเขาป่วยมันกะเล็กแหวง เงินไอบ่หนาหน้าตาบ่พานบานหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าเบ้าภูเขามาแต่ง เมื่อแรงนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนซอดแจ้งคิดแล้วจังแม่นสาแลงใจ แซบดีมีแห้งแซบแดงมีเฮียลืมไอใดได้ขึ้นสวรรค์สั้นใดเอินไอแน่เด้อยามเธอมีแห้งขึ้นฮอตไอแน่เด้อยามเธอละตอกกันกับเขา ให้ขึ้นหอดผัวเก่า ที่เคย อาเอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหง เฮ้ย เฮ้ย ไหนไหนไหนขอดูเอวสาวขอนแก่นหน่อยเร็ว มันสีดีคือเขาบาคือเขาซาเขาลือบา เฮือฮอตอายแน่เด้อยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คืนหอดแฟนเก่า ที่เคย เนี่ย อาอื่นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินซื้ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหงเจ้าเบ้าเงินหนาหนาตากาลอบานหลังทอวังใจน้องมันแผ่บางบางถือเงินเขาป่วยมันกาเลยแกว่ง เงินไอ้บ่หนาหนาตาบ่พานบานหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าเบ้าภูเขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ละเขาจีเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนซอดแจงคิดแล้วจังแม่นสาแลงใจ แซบดีมีแห้งแซบแดงมีเฮียลืมไอ้ใดได้ขึ้นสวรรค์สั้นใดอื่นไอแน่เด้อยามเธอมีแหงขึ้นฮอตไอแน่เด้อยามเธอละกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟ เก่า ที่เคยก็เศร้าก็แล อาเอออายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นซื้ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหง เอิ้นซื้ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหง โยกเอาเอวเด้อ เฮ้ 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 ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ หน้าเวทีมีคนโสดบ่ อย่าโสดหลายเฝ้ามีแฟนแน่ปีหน้าก็ได้เงินผู้เฒ่าแล้วนานา วันนี้ขอแสดงความยินดีกับบอสโจโฉและบอสดีมด้วยนะครับผมผู้บริหาร คำผุนร่วมมิตรวันนี้เปิดโร่งเราเมียงพ้นครับพี่น้องโรงเหล้าเมืองพล บอกเลยว่าตามจริงเพื่อนสิให้เล่นในลานเด้เพราะว่าเพิ่นเห็นยอดจองโต๊ะปุ๊บ เพิ่นก็เลยมาเปิดร้านหมองนี้เอาไปเอามากกับสิบ่ได้เขาล้านเดี๋ยววันนี้ก็จะกลายเป็นร้านเบียร์ได้หมองนี้ เขาว่าเมืองพลนี่เจ้าชู้จริงหรือเปล่าครับ เมืองพลหลายใจไหม เมืองพลใจหลายไหม เอามาคนละ20เอาก็บอกว่าโอ้ให้100เห็นไหมนี่ ถ้าจะดีนะเอามาด้วยแก้วหนึ่งนะแก้วเขียวๆน่ะนะ นักร้องก็อยากกินอยู่ได้แม่เบิ้นแม่จะเมาผู้เดียวบ่ได้เด้ หักผู้ใหญ่บ้านแม่อย่าลูบไหลขี้มันจะออก <laughs> ลงพื้นมาแม่ลงผิวมาแม่บัจจิบาเอาบักกันนี่คือเขียวออกเขียวออกลงผิวศิลปินนักร้องก็ต้องลงผิวแน่เพราะว่าแสงไฟมันหลายวันนี้ดีใจมากมายครับพี่น้องมาแสดงอยู่อำเภอพ้นบานเฮาเมียงพ้นบานเฮาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องชาวขอนแก่นเนเด้อ โดยส่วนตัวผมเป็นคนอุดรตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นมาตั้งสำนักงานอยู่ขอนแก่นอำเภอเมียงนี่แหละครับอำเภอเมืองขอนแก่น เอียงก็แม่ ใหญ่ไปเมืองพ้นบ่ เมืองพ้นมีคนใจดีบ่ ใจดีบ่ ใจดีกับมากินเจ๊แก้วเนี่ยแก้วเขียวๆน่ะนะ ปฏิบัตินักร้องเอียงมาหาขอกินน้ำกินอะไร เอากะว่าตลกไปซื้อๆเนาะ อะไรนะฮะ เจ้าคือหอมแท้ตี หามเจ้าคือหอมแท้เอาเจ้าดมเบิ้งโรตี เจ้าอย่าว่าจังสี่เด้ขอแหงอ่อนไหวน้ำผู้ชายอยู่ตอนนี้นะ ฮะ คอยบ่คอยอยู่อำเภอเมืองขอนแก่น ขอนแก่นสู่บ่มือนี่ เจ้าอยู่อุดรตี ข่อยก็เคยอยู่อุดรอยู่ตอนนี้ข่อยมาอยู่ขอนแก่นแล้ว เออ <laughs> แต่ว่าข่อยก็เป็นคนอุดรคือเก่าละไอ้าย เจ้าได้เมียอยู่นี่ตี มาเฮ็ดหยังอยู่ขอนแก่น มาเฮ็ดงานโอเค
คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างเสินจนหลงสาวพลาผู้ขาดังดินถือกินดาวจนว่าลืมเขา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้าฟังเล่าได้บ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์ ต้องมีอุบัติเหตุเป็นเหตุให้พ่อกันมาปรากฏกายต่อหน้าฉับพลัน งามจนบ่อยากหันตานี้ คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างแสนจนหลงสาวพลาผู้ขาดังดินถือกินดาวจนว่าลืมขาวความหลังทางเก่า ซาแต่กี่ละแม่นเอาอย่างทานวัดจะงามจนย่อยหยาดหยาดแสงอัศจรรย์ใจเจ้าและจักแม่นบนนั้นใดจังได้ไกลหรือไผจองเจ้าจังลองมายืนท่าเคียงเงาคือถือกมนต้องให้ลงไหลมัวเมาผิดบ่ถ้าหากเจ้า หรือต้องเข้าไปขึ้นฟ้าเพิ่น สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมเช้านะครับผม โล่งเหล่านะครับผมโล่งเหล่าไม่ตัวนี้ เมืองพ้นนะครับผมขอเสียงคนโสดทางเมืองพ้นดังๆแน่เร็ว กองว่าอยู่สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่สวัสดีน้องนะครับผม คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างสันจนหลงสาวลาผู้ขาดังดินถือกินดาวจนว่าลืมขาวความหลังทางเก่าซาแต่กี่ละแม่นเอาอย่างทานวัดจะงามจนย้อยหยาดหยาดแสงอัศจรรย์ใจเจ้าและจักแม่นบนนั้นใดจังได้ไกลหรือไผจองเจ้าจังลองมายืนท่าเคียงเงาคือถือกมนต้องให้ลงไหลมัวเมาผิดบ่ ถ้าหากเจ้า คืออัปสราลงป่ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างแสนจนหลงสาวพลาผู้ขาดังดินถือกินดาว จนว่าลืมเขาความหลังข้างเก่า ซาแต่กี้แล้วแม่นเอายังหานวัด จะงามจนย้อยหยาดหยาดแสงอัศจรรย์ใจเจ้า และจากแม่นบนนั้นใดจังได้ใกล้หรือไผจอง เจ้าจังลองมายืนท่าเคียงเงา จะสืบมนต์ต่อให้ลงไหลมัวเมาผิดบ่ถ้าหากเจ้า หรือต้องเอาไปคืนฟ้าเพิ่น สวัสดีด้านหน้าเวทีนะครับผมป้าดมีแต่ภูงามๆนะครับผม ขอบพระคุณนะครับผม โอ้ย ขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกนะครับผมขอสวัสดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพอของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม น้องเจนี่ซิโฟโตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะ หากมีเวลามาเยี่ยมมานาวังเนอพี่เนออย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมังคัง อย่ามัวไปช่องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดๆขาวๆหอมๆฟุ้งๆอย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแก่ขัวจะสร้างงามส่งอย่าไปลงตามมัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะส่งเสียง เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ลุงมาป้ามีพอของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม เก็บเงินได้เท่าไรแล้ว ลุงมาป้ามีพอของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนาช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได ไหม หากพี่กลับมา ซื้อผ้าสตา ฝากน้องมั่งนะ อย่าให้คอยเกิด นะพี่อยากมี เสื้อใหม่ อย่าพา ยิ่งงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพา มาได้ แต่อย่าให้ สู